ขนมกุยช่ายสูตรนึ่งสูตรนี้ทำง่ายมากๆน้ำจิ้มกุยช่ายสูตรนี้คือเด็ดมากๆเลยไปลงมือทำกันเลยค่ะทำไม่ยากเลยน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซีอิ๊วดำ ห้า ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู หก ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย ห้า ช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาเคี่ยวต่อไปค่ะเคี่ยวจนกว่าเขาจะข้นหนืดนะคะข้นหนืดประมาณนี้ค่ะนี่ใช้ได้แล้วนะคะพักไว้ให้เย็นค่ะกุยช่ายของเรา สี่ร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะไปปรุงรสกุยช่ายกันเลยผงปรุงรส สอง ช้อนชาน้ำตาลทราย สอง ช้อนชาซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันน้ำมัน ห้า ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเข้ากันแล้วตามด้วยแป้งมัน สิบห้า ช้อนโต๊ะแป้งข้าวเจ้า แปด ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่า สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเข้ากันแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ค่ะวันนี้เบลใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะทาน้ำมันบางๆค่ะแล้วก็ตามด้วยกุยช่ายของเราขนาดพิมพ์ซิลิโคนของเบลคือ เจ็ด เซนค่ะใช้เวลานึ่ง สิบสอง นาทีนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วนำกุยช่ายขึ้นไปนึ่งได้เลยค่ะเวลาการนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ด้วยนะคะถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้ค่ะนึ่งเสร็จแล้วพักให้เย็นก่อนนะคะก่อนนำออกจากพิมพ์ค่ะถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ